เมื่อวานนี้ก็มีเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกการแข่งขันจักรยานครับจากอังกฤษมาเปิดคอร์สสอนการปั่นจักรยานหรือที่เรียกว่า Pro Cycling ครับซึ่งเธอบอกว่าการปั่นจักรยานแบบ Pro Cycling ในระยะเวลา สามสิบ นาทีนั้นจะทำให้ผู้หญิงมีขาที่เรียวขึ้นเป็นการทำลายความคิดเดิมๆครับที่สุภาพสตรีหลายท่านนั้นกังวลว่าการปั่นจักรยานนั้นจะทำให้พวกเธอนั้นมีน่องขาที่ใหญ่แต่ความคิดนี้ไม่ใช่เป็นความคิดที่ถูกต้องครับไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้จากคุณปองพลสิงห์สิทธิ์ครับ
คอร์สจักรยาน Pro Cycling ถือเป็นคอร์สใหม่ที่ส่งเสริมการออกกำลังกายที่เน้นประสิทธิภาพในระยะเวลาเพียง สามสิบ นาที มีวิกตอเรียเพนเดนตันน้องเหล็กสาวชาวอังกฤษ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่ลอนดอนเมื่อปี สองพันสิบสอง เป็นผู้ออกแบบคอร์สนี้โดยเฉพาะ โดยเธอเป็นคนที่ทำลายความเชื่อที่ว่าผู้หญิงเมื่อเลือกออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานแล้วจะทำให้น่องใหญ่ขึ้น เพนเดนตันลบความเชื่อผิดๆนั้นไปอย่างหมดสิ้น น่องเหล็กสาววัย สามสิบสี่ ปี เป็นนักกีฬาที่มีขาเรียวสวยพร้อมกับหุ่น perfect จนทำให้ถูกทาบทามไปขึ้นปกนิตยสารหลายต่อหลายเล่ม และสำหรับคอร์สจักรยาน Pro Cycling นี้ ทาง Fitness First ได้นำมาให้สมาชิกได้ลองทดสอบดู โดยมีโค้ชฟิตเนสผู้เชี่ยวชาญการปั่นจักรยาน คอยดูแลสมาชิก และอธิบายถึงการปั่นจักรยานด้วยคอร์สที่เข้มข้นนี้แบบใกล้ชิด
Pro Cycling จะใช้ระยะเวลาที่สั้น โดยที่เราจะเน้นผลในการ work out ใน สามสิบ นาทีเนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นคือคนเข้าคลาส Pro Cycling เนี่ยแน่นอนเลยว่าจะได้ผลลัพธ์ที่สูงในระยะเวลาที่น้อย
ด้านผู้ที่เข้ามาทดลองการปั่นจักรยานคอร์ส Pro Cycling นี้ มีหลายท่านที่เป็นสุภาพสตรี ซึ่งเมื่อการปั่นสิ้นสุดลงภายใน สามสิบ นาที ผู้ที่เข้ามาลองปั่นก็รู้ดีว่าการออกกำลังกายชนิดนี้ให้ประโยชน์ พร้อมกับลบความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับการปั่นจักรยานแล้วน่องใหญ่ขึ้นไปแบบสิ้นเชิง
เทรนเนอร์เขาก็ให้คำตอบแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คือถ้าเราปั่นตามตามของเขาอย่างเงี้ยมันมันไม่ใหญ่เพราะว่ามันมันเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อน่องอย่างเดียวเราใช้กล้ามเนื้อตั้งแต่กลางลำตัวลงไปอะค่ะ ใช่มันน่าจะดีกว่า
การออกกำลังกายทุกประเภทต่างมีประโยชน์ในตัวของมันเอง เพียงแต่ยุคปัจจุบันด้วยเวลาที่เร่งรีบ ต่างคนต้องทำงานเลี้ยงชีพ แต่ทางเลือกอย่าง Pro Cycling ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะใช้เวลาน้อยและมีประสิทธิภาพสูงทีเดียว วุฒิพงษ์แพ่งสุภาถ่ายภาพ ปองพลสิงห์สิทธิ์รายงาน